วันนี้ อาหารฝรั่งจ้ะ ก่อนอื่นต้องเยียวไข่นะ โอเค นี่ไง water egg เอ้ย egg water ไข่น้ำค่ะ ซอสภูเขานิดนึง น้ำตาลนิดนึง นี่ ไม่ใช้ก็ ไม่รู้จะว่าไงละรสดีดีก็เหมือนแกงจืดแหละ นะทางโน้นให้มันเดือดไปก่อนมาดู ไข่จะสุกแล้ว โอเค คราวนี้สดๆคล่องๆคอหน่อย ปล่อยเขาเดือดไปก่อนนะน้ำ ไข่ยังไม่สุก มาดูไข่นิดนึง โอเคได้ที่ละ ไปเลยไข่ ใส่ต้องหา สามีไว้ถ่ายภาพแล้วค่ะ หรี่ไฟนิดนึงเป็นฟองจะไม่อร่อย นี่เลยจ้ะเตรียมไว้แล้วล้างอย่างสะอาดต้นหอม สาดลงไป เป็นไงจ๊ะ เดือดอีกนิดนึงโอเค เรียบร้อยเห็นไหม นี่ ไข่น้ำ ครัว เฮฮา <laughs> โอเคจ้าเดี๋ยวไปกินก่อนนะจ้า